ใช่จบแล้วตอนนี้ผมก็ฝึกผ่านแล้ว มาเล่นโหมด career เลยดีกว่าโหมดอาชีพ ต้องการชื่อเสียงในการผ่านคือร้อย โอเคแล้วมาลองเล่นในโหมด career โหมดสายอาชีพดูผมนะเริ่มจากเมืองกาโปเลอร์นี่แหละ เป็นเมืองอะไรเมืองเมืองฮาวายเอียนเนี่ยอ๋อมันเป็นเมืองที่อยู่ในเกาะฮาวายเอียนอะไรเงี้ยเหรอ โอเคมาลองดูกัน หลังจากเราฝึกมาอย่างช่ำชองครับผมนะเริ่มจะเป็นงานเริ่มจะเป็นงานเราเริ่มจะรับได้แล้ว มา ใครป่วยใครตาย อยากให้ส่งอะไรเดี๋ยวกูจัดให้ มา มีตังหมื่นเจ็ด ทุกคน โหรถพยาบาลสามเหรอรถดับเพลิงสองรถตำรวจอะใช้บ่อยมาก ไม่ได้อยากจะซื้อเพิ่มแต่ว่ายังไม่มีตังค์ใช่ไหมตังค์ห้าหมื่น ตอนนี้ก็เดี๋ยวซื้ออุปกรณ์ซื้อเอ่อนี้ ซื้อไอเนี่ยเออเสื้อกันกระสุนใส่ครบเลยอย่าให้มีเว้นว่างไว้จะไม่มีใครตาย ถ้าคนของเราตายเนี่ยผมว่าน่าจะเสียเสียค่าชื่อเสียงเยอะอยู่ ให้ตำรวจทุกคนใส่เกราะป้องกันไป เท่านั้นแหละผมว่านอกนั้นก็เก็บตังค์ไว้ก่อนตอนนี้มีตังค์หมื่นหนึ่งแต่ว่าเก็บตังค์ไว้ซื้อรถดีกว่า หรือว่าจะเอาคนมาเพิ่มดีอ๋อนี่ไงมีพนักงานขาดอยู่ พนักงานดับเพลิงก็มีแค่นี้จะจ้างคนมาให้มันครบไหม ก็น่าจะได้นะพนักงานเออพนักงานแบบว่าพยาบาลเนี่ยควรจะจ้างให้ครบอยู่ เอามา สองพัน พนักงานพยาบาลเอามา แล้วก็มาใส่ดีมากพยาบาลให้ครบ จากนั้นก็พนักงานดับเพลิง โหเดี๋ยวพนักงานดับเพลิงไม่ต้องใช้ก็ได้มั้งผมว่าเออ เอางี้แหละกาปูเลอ เนะปะเริ่มได้ เริ่มงานได้ มา รถดับเพลิงมาตรงนี้หน่อยมีมีมีแล้วเหรอโหอย่างไวอะเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น มีแก๊งกำลังสู้กันโอ้โหแก๊งสู้กันเหรอวะ ตำรวจสี่คนบุกเลยเร็วๆ แล้วก็รถพยาบาลไม่ดิไปเลยสองคัน ส่งให้สองคันเลย ใช่แถมยังมี ต้องใช้อย่างต่ำห้าคนอาจต้องส่งไปทั้งกรมเลยมั้งเนี่ย มีคนต้องสงสัยประมาณห้าคนแถมยังอาจจะมีอาวุธด้วยส่งไปเยอะๆเลยถ้าอย่างเงี้ย หานี่มาถึงมันก็มีอาหารเหตุการณ์ใหญ่แก๊งตีกันหวัด ดีครับ
nine one one, what's your emergency?
หนึ่งเก้าหนึ่งครับมีปัญหาเลยครับ
My stomach hurts really bad.
เอ้ยท้องมึงปวดอีกแล้วเหรอ ตุลนายจิต อืม นานยัง ครับ
So how long have you had this stomach pain?
I've been feeling awful since this morning,
ฮะเมื่อตอนเช้าเองเหรอ
and it feels like it's getting worse every hour.
รู้สึกว่าจะ แย่ลงเรื่อยๆอ๋อเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้พยาบาลต้องการเดี๋ยวจะส่งไปก่อน เออแล้วที่อยู่ ที่ไหนครับที่อยู่ที่ไหนครับ
What's your address, sir?
หนึ่งสองห้าเคโลตรงนี้ใช่ไหมแล้ว มีอะไร
All right, does anything else hurt?
อย่างอื่นปวดอีกไหม ครับ
I have a terrible headache.
ปวดหัวได้เหรออืมปวดหัว แล้วมีอย่าง อื่นไหมครับปวดหัวปวดท้องมีอะไรอีกไหมครับ
So, do you have any other symptoms?
No, I don't think so.
โอเคปวดหัวกับปวดท้องนะครับอืม แล้วได้กิน
Sir,
เหล้าหรือเปล่าครับเกิด hangover ป่ะเนี่ยปวดหัวปวดท้องเนี่ย
have you drank alcohol lately?
No, it's it's not a hangover.
อ๋อโอเคไม่ใช่การเมาค้างโอเคครับงั้นเดี๋ยวก็งั้นคุณกินอะไรหรือเปล่าไม่ดิเดี๋ยวผมจะส่งไปเลยแล้ว กัน
Okay, I'll send the ambulance.
อืม
Thank you. Thank you very much.
ไม่ต้องถา มมากหรอกมันเป็นตั้งแต่เช้า
I'll wait for them to get here.
ก็นึกว่าเมาค้างแต่ไม่ใช่ใช่ไหมงั้นเดี๋ยวผมจะส่งคนไปเลยแล้วกันไม่ต้องอะไรมาก
Bye.
ไกลมากเลยเนี่ย ตอนนี้เราส่งคนตรงเนี้ยคือสิ่งสำคัญเลยแม่งตีกันหนักมากรถพยาบาลไปก่อนนะรถพยาบาลเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้ารถพยาบาลเดี๋ยวค่อยเข้าไปทีหลังเลยให้พวกตำรวจเข้าไปก่อน แล้วให้พวกตำรวจเข้าไป เจอการต่อสู้ใช่ไหมสองคันไปก่อนมีกองหนุนสามคนน่าจะพอไหว ตอนนี้มีเหตุการณ์อื่นตำรวจเต็มที่จัดไป อืมแล้วก็แน่นอนเรียบร้อยไหมเนี่ยส่งมาทั้งกรมนะฮะกรมตำรวจอะดูดิยังจัดการได้ไหมชิบหายแล้วพอส่งมาทั้งกรมตำรวจไม่เหลือใครเลย เรียบร้อยได้ medal ได้เหรียญเกียรติยศด้วยอ่ะไอ้ยาโคตรเทพใช่ไหมล่ะแก้ไขปัญหานี่ต้องการ backup กูไม่มี backup แล้วกูส่งไปทั้งกรมแล้ว นี่ต้องการ backup อะไรอีกเดี๋ยวนี้อะไรเกิดขึ้นมีหมากัดคนเนี่ยเดี๋ยวต้องส่งตำรวจไปเพื่อตรวจสอบสถานการณ์แล้วก็ได้ไหม ต้องการ backup backup อะไรได้วะ กูส่งไปทั้งกรมแล้วกูจะเอา backup อะไรอีกไม่มี backup ให้เลยเว้ยน่าจะพอไหวกันแล้วนะจับมันไปก่อนเร็วจับมันจับมันได้ไหมโอเค อ่าต้องการ support อะไรอ่ะต้องการพยาบาลอีกเหรอมีโอ้ยมันมาเร็วไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้ต้องการคนบาดเจ็บใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวพยาบาลพยาบาลอันนี้รถมันเต็มแล้ว เวรกรรมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อื ม
nine one one, what's your emergency?
หนึ่งเก้าหนึ่งครับผมมีอะไรครับ หืม มีปัญหากับลูกสาวฉันเธอแหกปากแล้วก็ทำลายข้าวของ ลูกสาวมึง แล้วลูกสาวคุณ บาดเจ็บไหมครับถามก่อนแล้วกัน
Is your daughter hurt?
ไม่เออแล้ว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 เขา ลูกสาวคุณอายุเท่าไหร่ครับ
How old is your daughter?
สิบสี่ก็แค่เด็กแก่แดดหรือเปล่า งั้นอืมคุณเอ่ออยู่ที่ไหน ครับ
Where are you calling from?
สองสามศูนย์โคไฮสตรีทโอเคงั้น เดี๋ยวส่งตำรวจไปช่วยเช็คเธอก็แล้วกัน
All right, ma'am, I'll send an officer by.
ไม่แคร์เราไม่เราไม่ขัดประชาชนแล้วกันอย่าให้ตำรวจไปใช่ไหมได้ก็ส่งตำรวจไปให้แต่ช้าหน่อยนะเพราะรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยจะสำคัญเท่าไหร่ แต่แม่มเอ้ยตำรวจตำรวจเออแล้วเดี๋ยวพยาบาลรีบขึ้น เดี๋ยวส่งตำรวจเดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งพยาบาลกลับเข้าไป ตำรวจเออส่งตำรวจสักคนหนึ่งมาจับนี้หน่อย โอเคเดี๋ยวตอนนี้รอคนรอคนรอขนคนเจ็บใช่ไหมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกำลังพยาบาลกำลังขึ้นไปได้อยู่ได้อยู่ อันนี้อะไรเนี่ย หืม ตกเกาตกกระไดต้องการนั่นเหรอได้ได้ได้เดี๋ยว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  อันนี้ไปเก็บคนตกกระไดมา เดี๋ยวเออเดี๋ยวรถตำรวจนี้มาจับตรงนี้ได้ปุ๊บเดี๋ยวก็ไปตรงนี้ต่อจะได้ไหมเนี่ย ต้องจับไปก่อน นี่กำลังขนคนเจ็บอยู่ อันนี้ มานี่เลยแล้วกัน เฮ้ยโอ้โหแม่งตำรวจตามทันไหมเนี่ยเฮ้ยตำรวจช้ามากเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันต้องการอะไรต่อต้องการตำรวจดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวตำรวจคันนี้ ไปหาลูกสาวมันก่อนเออลูกสาวมันวอนอยากจะเจอตำรวจไปจัดให้มันหน่อยดิ <laughs> ตามทันยังเนี่ย เออแปะเรียบร้อยใช่ไหมเยี่ยม มาก
nine one one, what's your emergency?
หนึ่งเก้าหนึ่งครับมีอะไร ครับ
I want to complain about my neighbors.
ฮะ
They're being noisy.
ต้องการจะบ่นเรื่องเพื่อนบ้านเขาดังไปเออที่อยู่เหรอ ครับ
What's the address you're calling from?
อืม หนึ่งสามเก้าบีโกสตรีทตรงนั้นเลยเหรอเอองั้นเดี๋ยวส่งตำรวจไปได้ว่าแต่แล้วมีใคร อยู่ตรงนั้นครับ
Do you know who lives there?
รู้ไหมว่าใครอยู่ตรงนั้น
Students. There are four of them, one couple and two guys.
นักเรียนเห รอ อื ม
Do you know what's happening at your neighbor's place?
I've heard some aggressive voices, maybe an argument.
ได้ยินเสียง
I think they might start fighting at any moment.
ดั งๆเสียง ด่าๆ มีการเถียงกันและอาจจะต่อสู้กันก็ได้เหรอโอเคงั้นเดี๋ยวเขามีอาวุธกัน เปล่าครับ
Do you think they might have any weapons? Did you hear something that might indicate that they might be armed in any way?
อืม
Yes, somebody's shouting threats about pulling out a gun.
มีคนมีบนตะโกนแหกปากขู่ด้วยแล้วก็ชักปืนออกมาโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวผมจะส่งคนไปครับ
I'm sending the emergency services, okay?
แป๊บหนึ่งเลย ครับ
Just stay at your apartment and stay calm.
ตรงนั้นใช่ไหมแป๊บหนึ่งครับผมแป๊บหนึ่งครับผม
Thank you. I'll be waiting at my place.
รถตำรวจนี่แทบจะไม่ว่างเลยครับผมบอกตรง reporting เดี๋ยวบางคนต้องรับนั่นไปก่อนเดี๋ยวตรงนี้ก็โอ้โหไอเด็กสาวนี่ไม่น่าส่งไปเลยแต่มันก็ต้องไปเสร็จแล้วใช่ไหมเดี๋ยวรับตรงนี้ต่อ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 ตำรวจตำรวจตรงนี้ต่อ ส่วนนี้เดี๋ยว อันนี้ไปดูเฮ้ยแต่ว่าตรงนั้นมันคนเยอะนี่ เดี๋ยวนะอันนี้เอางี้เอางี้อันนี้ไปดูลูกสาวส่วนนี้ตำรวจคนเยอะๆเนี่ยไปเช็คตรงนั้น ไอ้ที่เสียงดังแล้วคนเยอะๆโอเครถพยาบาลมีอะไรว่างไหม นี่กำลังแก้ปัญหาอยู่หรือเปล่าได้ป่ะได้ป่ะอีกสามสิบห้าวิโอเคเดี๋ยวอันนี้เสร็จแล้ว reporting ทำไม่ได้เหรอ โอเคเดี๋ยวมาเอารับนี้ต่อ ตรงนี้เป็นไงบ้างอะ แก้ไขปัญหาได้นะเป็นนักเรียนนี่ไม่ต้องกลัวมั้งนักเรียน นักเรียนไม่ได้อันตรายอย่างนั้นป่ะ ยังโอเคอยู่ใช่ไหม เรียบร้อยเยี่ยมมากตรงนี้แก้ไขสถานการณ์เสร็จเรียบร้อยรถพยาบาลเยี่ยมผมว่าผมน่าจะคุมสถานการณ์ได้หมดเลยเนี่ย อันนี้เดี๋ยวไปดูหน่อยอ๋อต้องการรถพยาบาลเดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวรถพยาบาลยังไม่พร้อมเดี๋ยวต้องมาตรงนี้หน่อย เออเรียบร้อย อันนี้คือให้ตำรวจไปคุย เป็นไงไหนลูกสาวแกแดด <laughs> ให้ตำรวจไปคุยแล้ว เกิดอะไรขึ้นอีกอะโอ้โหอะไรวะเนี่ย พยายามมันโอ้ยมีคนขู่จะระเบิดตัวตาย ควรจะช่วยมันดีไหมเนี่ยส่งตำรวจไปคนหนึ่งระเบิดเลยเหรอน่ากลัวเนี่ยหนึ่ง เก้าหนึ่งสวัสดีครับ
nine one one, what's your emergency?
ครับ อยากรายงานเรื่องการ ขโมยของเยอะอืม แล้วมันเกิด ขึ้นนานยังครับการขโมยของคุณเนี่ย
How long ago did this happen?
เมื่อกี้นี่เองเหรอ โอ้โห ที่ไหนครับบอกก่อน ฟาริงตันไฮเวย์ โอเคครับผม แล้วมีใครบาดเจ็บไหมครับ อ้าว เพื่อนบาดเจ็บเหรอ เตรียมรถพยาบาลไว้ รถพยาบาลนี้เลย แล้วคนโจมตี
Are your attackers still in the area?
คนที่ปล้นคุณอยู่แถวนั้นไหม ไม่รู้อาจจะวิ่งไปไหนสักแห่ง
What happened to your friend?
โอเค แล้วเพื่อนคุณน่ะ โดนทำให้น็อกสลบ หายใจเป็นปัญหาติดขัด
Okay, just make sure he doesn't move until the ambulance arrives.
โอเค ก็พยายามอย่าเคลื่อนไหวเขาจนกว่ารถพยาบาลจะไป ดี มาก
Do they have any weapons?
แล้วมีอาวุธไหม บางคนมีปืนเหรอ
Just wait for emergency services.
ก็ต้องส่งตำรวจไปด้วยทีนี้เงี้ย ตำรวจ แล้วมันมีปืนด้วยเหรอ ต้องการความช่วยเหลือ เดี๋ยวนะ ข้างบนนี้ก็ต้อง โอ้โห ไม่ ชิบหายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวไฟไฟไฟนี้ไฟส่งไปได้เลย ตำรวจยังไม่ว่างเลยอะตำรวจกำลังไปช่วยนี้อยู่ เรียบร้อยใช่ไหม เออ รายงานแล้ว ตรงนี้เป็นไงอ่ะ ตรงนี้ต้องเรียก ต้องเรียกกำลังเสริมจากตำรวจตรงนี้ไปหน่อยอ่ะ เวรกรรมเอ้ย เดี๋ยว ตรงนี้มันมีปืนอ่ะ ส่งคนพยาบาลไปจะโดนฆ่าไหมเนี่ย ชิบหายแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวพยาบาลแป๊บนึงอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า รอดูสถานการณ์ก่อน อันนี้ขับเอาขับไปแล้วใช่ไหมคนเจ็บ ปัญหานักเรียนกำลังแก้ไขได้ทีอัน ตำรวจกำลังแก้ไขตรงนั้นอยู่ นี่ก็มาล่ออยู่ เดี๋ยวรอตำรวจตรงเนี้ย เอามีพยาบาลต้องการอีก เออ ได้ได้ได้ส่งพยาบาลไป ตำรวจพร้อมแล้ว โอเค เดี๋ยวไปช่วยเช็ค โอเค ตอนนี้เคลียร์ปัญหาเรียบร้อย อันนี้น่ากลัวว่าจะมีปัญหาว่ะ เดี๋ยวส่งคนไปช่วยสองคนเลย ตำรวจจะไปตรงนั้นสองคน โอเค ต้องการผู้รักษาเรียบร้อย อันนี้คือเป็นไงบ้าง กำลังซ่อมแซมส่วนนี้พังดีมาก อันนี้ก็ซ่อม โอเค ผมได้หมดเลยนะ เออ คุมสถานการณ์ได้หมดแล้วตอนเนี้ย ผมเริ่มโปรไง ไปไปไป มีใครมาอีก หนึ่ง เก้าหนึ่งสวัสดีครับ
nine one one, what's your emergency?
มีอะไรรับใช้ครับผม เงียบอีกแล้ว ชิบหายแล้ว อืม เออ มีใครไหมครับ
Hello? Is anyone there?
เสียงเหมือนเด็กมันเล่นกันน่ะ เออ ลอง ลอง เลย ลองปิดไปแล้วลองโทรใหม่ ได้ยินแต่เสียงเด็กอ่ะ ฮะ เฮ้ย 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 อันนี้คือ อิกนอแล้วกัน เออ เมื่อกี้เด็กมันโทรผิด เออ เห็นไหม ผมก็ว่าอยู่เด็กมันเด็กได้ยินแต่เสียงเด็กแว่นแว่นไว้ต้องการ backup เดี๋ยวกำลังส่งคนไปกำลังส่งไปเออ พยาบาลกำลังจะเข้าไป ต้องการกี่คนนะต้องการสามคนเดี๋ยวเดี๋ยวส่งไปอีกคันหนึ่ง เออ เพราะพยาบาลเก็บได้แค่สองคน เดี๋ยวส่งไปอีกคันหนึ่งเพื่อความชัวร์ ไม่ต้องห่วง มีมีคนหัวใจวายตรงนี้เหรอไม่เป็นไรรถพยาบาลเก็บเรียบร้อย อืมเป็นยังไง พร้อมทุกสถานการณ์มีเหตุการณ์อะไรกัน อันนี้อะไรอ่ะเกิด เหตุการณ์เดี๋ยวเดี๋ยว รถชนรถชนรถชน อืมเกิดรถชนเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุรถตำรวจเข้าไปเช็คดูหน่อยไม่น่าจะมีปัญหา เดี๋ยวตอนนี้กำลังส่งรถพยาบาลไปรับคนเจ็บอีกคนหนึ่งอ่าเราต้องเช็คด้วยมีคนเจ็บกี่คน เรียบร้อยตอนนั้นเคลียร์ทุกอย่างดีมาก ตอนนี้กำลังจะลงไปทุกอย่างเคลียร์หมดเลยนะโอ้โห fabulous ก็ผมนะไม่มีพลาดเลยแม้รอบนี้รอบนี้ผมน่าจะตัดสินใจได้ถูกหมด เด็กก็ปล่อยไปบางคนได้ยินเสียงไม่มีใครไม่มีใครพูดอะไรแล้วมีแต่เสียงเด็กเนี่ยผมน่าจะกดเมินไปแล้วค่าชื่อเสียงเพิ่มผมน่าจะตัดสินใจได้ถูกต้อง ทีนี้ก็เหลือแค่เอาตำรวจไปเช็คตรงนี้ก็จะผ่านวันนี้ไปแล้วครับผม ไง ไปเก็บไป เรียบร้อยแก้ปัญหาไป มีสองคนไม่เป็นไร แน่นอนนะผมว่า เริ่มจะรับมือได้อย่าง professional ผมนะผมเริ่มจะเป็น professional ด้านหนึ่งเก้าหนึ่งแล้ว อืมส่งคนเจ็บเข้าโรงพยาบาล อันนี้กำลังตรวจสอบสถานการณ์อยู่มีรถชนเรียบร้อยอืมเป็นไง ดำแป๊ดไม่มีแดงสักตัวเออเฮ้ยเป็นไงผมนะ หนึ่งเก้าหนึ่งขั้นเทพทำได้ทุกอย่างเสร็จสิ้นทุกอย่างแบบว่าอืมเป๊ะๆเวอร์ๆทุกอย่าง perfect ทำงานได้อย่างดีเยี่ยม เฮ้ย ตังเพียบเลยห้าหมื่นหนึ่งนี่ซื้อรถได้อีกอันหนึ่งเนี่ยซื้อรถตำรวจแม่งเลยอะไรอย่างงี้ <laughs> โอเคครับผม มัน save ได้ป่ะตรงนี้มัน save ได้ไหม ไม่ไม่ได้จะจะ quit สู่ main menu แหละแต่ว่ามัน save ได้ไหมล่ะ back ก่อนอืม มันน่าจะมี save นะ <laughs> โอเคผมขอตัด part แต่เพียงกับผมนะจบไปแล้วสำหรับการเล่นอาชีพครั้งแรกของเมืองกาลาเปอร์สักอย่างเนี่ยเดี๋ยว part หน้าเราค่อยมาต่อกันแล้วกันเรามีตังค์พร้อมแล้วจะไปซื้อรถตำรวจมาเพิ่มมาดูซิว่าอุปสรรคขวากหนามของการเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งที่ดีจะมีอะไรอีกถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์ผลงานที่ดีไปผมนะผมชอบนะเกมแบบนี้เออมันดูพลิกผันสถานการณ์แล้วก็ต้องคิดอะไรแบบว่ารวดเร็วต้องแก้ไขสถานการณ์ตรงนี้ตรงนี้อย่างรวดเร็ว ผมชอบเกมแนวประมาณนี้โอ้โหแก้ไปแก้มาแก้ไปแก้มาแก้แบบ perfect โอ้โหพอ pro แล้ว เหมือนเป็นนักแก้เหมือนเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งมืออาชีพไงจัดการสถานการณ์ได้แบบตรงเป๊ะโอ้โห มันดีนะผมว่าโอเคผมเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีก็ขอลาไปก่อนท่านผู้ฝูง